สวัสดีจ้า วันนี้ป้าก็พามาเที่ยวที่จันทบุรีเช่นเดิมจ้า ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวของเขาเรียกว่าหินโคร่งจ้ะ ก็เป็นสถานที่อีกแห่งหนึ่งที่ว่ามีวิวทะเลสวยๆจ้ะ ก็จะมีโขดหินเยอะแยะเลยจ้ะแถวเนี้ยบรรยากาศทะเลอีกจุดหนึ่งของจังหวัดจันทบุรีจ้ะ บรรยากาศและโขดหินทะเลจ้า จันทบุรี ไทยแลนด์ ไทยแลนด์ จันทบุรีจันทบุรีก็จะมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมายนะ บริเวณนี้ก็จะเรียกว่าหินโคร่งจ้ะ ติดอยู่กับทะเล ฝั่งตะวันออกนี่ละจ้ะก็นำภาพบรรยากาศทะเล จุดชมวิวหินโคร่งนะมาฝากจ้ะวันที่ป้าไปเที่ยวไปอัดคลิปก็จะมีคนมาเที่ยวเยอะนะ วันนั้นจะเป็นวันหยุดจ้ะสถานที่โขดหินก็จะมีต้นไม้บ้างจ้ะชมบรรยากาศหินโคร่งทะเลจันทบุรี เนี่ยจ้ะ เป็นจุดชมวิว ก็จะมีสถานที่ตรงนี้ด้วยจ้ะ มีห้องน้ำมีอะไรบริการเนี้ยจ้ะ มีขายอาหารบ้าง ป้าขอขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะ ขอบพระคุณมากๆจ้ะ ขอบคุณจากใจจริงๆจ้ะทุกคนทุกคนจ้ะ ขอบคุณมากๆจ้ะ บ๊ายบายจ้ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย Thank you Thank you จ้ะ Thank you สวัสดีจ้า บ๊ายบาย